ห้า นิสัยที่ทำให้คนมีเงินเก็บตลอดชีวิต คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงมีเงินเก็บตลอดชีวิต ทั้งที่รายได้ก็ไม่ได้เยอะกว่าคุณ ไม่ได้มีธุรกิจใหญ่โต ไม่ได้เกิดมารวย และไม่ได้มีใครคอยช่วยเหลือทางการเงิน ในขณะที่บางคนไม่ว่าหาเงินมากแค่ไหน เงินก็ไม่เคยพอ เงินเดือนออกปุ๊บ หายปั๊บ โบนัสออกก็หมดไปกับของที่ไม่ได้จำเป็น สุดท้ายวนลูปเดิมๆทุกปีแบบไม่มีเงินเก็บสักก้อน ความจริงแล้ว ความต่างระหว่างคนมีเงินเก็บกับคนไม่มีเงินเก็บ ไม่ได้อยู่ที่โชคชะตา ไม่ได้อยู่ที่รายได้ แต่อยู่ที่นิสัยเล็กๆ ที่เขาทำทุกวัน นิสัยที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยมองเห็น และไม่เคยให้ความสำคัญ เพราะนิสัยคือเส้นทาง นิสัยคือระบบที่ทำงานแทนเรา นิสัยคือกำแพงที่กันเราไม่ให้กลับไปจนอีกครั้ง และคุณรู้ไหม นิสัยเหล่านี้ไม่ได้ซับซ้อน ไม่ได้ต้องอดทนแบบทรมาน ไม่ได้ต้องตัดความสุขออกจากชีวิตเลย มันคือสิ่งง่าย ๆ ที่ใครก็ทำได้ แต่มีไม่กี่คนที่ทำมันจนเป็นนิสัยจริง ๆ วันนี้ผมอยากชวนคุณมาดู ห้า นิสัยที่ทำให้คนมีเงินเก็บตลอดชีวิต ถ้าคุณเข้าใจและเริ่มทำแม้เพียงข้อเดียว คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเร็วแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนเลยครับ พร้อมหรือยังครับ มาเริ่มนิสัยแรกที่เปลี่ยนชีวิตคนธรรมดา ให้มีเงินเก็บตลอดชีวิตกันเลยครับ นิสัยที่ หนึ่ง ออมก่อนใช้เสมอ คนที่มีเงินเก็บตลอดชีวิต ไม่ใช่คนที่หาเงินเก่งที่สุด แต่เป็นคนที่ซ่อนเงินของตัวเองเป็น ก่อนที่มันจะไหลออกไปตามอารมณ์การใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หลักง่ายๆของคนเก็บเงินได้คือ เงินเดือนออกปุ๊บ ออมปั๊บ ไม่รอ ไม่คิด ไม่ลังเล ไม่ถามตัวเองว่า เดือนนี้จะเหลือไหม เพราะเขารู้ว่า ถ้ารอให้เหลือ ส่วนใหญ่จะไม่เหลือ มนุษย์ทุกคนมีจุดอ่อนเหมือนกัน คือ เมื่อมีเงินอยู่ในมือ เราจะรู้สึกว่า ซื้ออะไรก็ได้ กินอะไรก็ได้ ใช้ยังไงก็ได้ เพราะมันทำให้เรามีความสุขชั่วคราว แต่คนมีวินัยทางการเงินรู้ว่า ถ้าปล่อยให้เงินอยู่ในบัญชีเดียวกับเงินใช้ มันจะหายเร็วมาก ดังนั้น สิ่งแรกที่พวกเขาทำคือ แยกบัญชีทันที หนึ่ง. บัญชีใช้จ่าย สอง. บัญชีเก็บเงิน สาม. บัญชีสำรองฉุกเฉิน แม้จะเก็บน้อยแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงแรก ก็ยังดีกว่าไม่เก็บเลย เพราะหัวใจสำคัญไม่ใช่จำนวน แต่คือความสม่ำเสมอ ลองคิดดูนะครับ เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ออม สิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือน หนึ่ง ปีเท่ากับ หมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท ห้า ปีเท่ากับ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท ถ้าเพิ่มเป็น สิบห้า หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัวเลขจะใหญ่ขึ้นแบบก้าวกระโดด ทั้งหมดนี้เกิดจากการตัดสินใจแค่ครั้งเดียวคือ ออมก่อนใช้ นิสัยนี้ยังช่วยลดความเครียดในอนาคต เพราะคุณไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเงินจะพอไหม เพราะคุณเก็บส่วนสำคัญไว้แล้วตั้งแต่ต้นทาง ที่เหลือคือเงินที่อนุญาตให้ใช้ได้เต็มที่ ไม่ต้องรู้สึกผิด ไม่ต้องกังวลว่าจะกินเกินหรือใช้เกิน สุดท้ายแล้ว คนที่ออมก่อนใช้จะมีชีวิตที่มั่นคงกว่า เพราะเขาวางรากฐานให้อนาคตทุกเดือนอย่างเงียบๆ และรากฐานนี้เองที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นคนที่มีเงินเก็บก้อนแรกในชีวิต ได้เร็วกว่าที่คิดครับ
นิสัยที่สอง ค่าใช้จ่ายต้องต่ำกว่ารายได้เสมอ นี่คือนิสัยพื้นฐานที่สุด แต่เป็นจุดที่คนส่วนใหญ่พลาดหนักที่สุด เพราะความจริงคือ คนจำนวนมากไม่ได้ลำบาก เพราะรายได้ไม่พอ แต่ลำบากเพราะใช้ชีวิตแพงเกินรายได้ของตัวเอง ไม่ว่าจะได้เงินเดือนขึ้น โบนัส หรือได้เงินพิเศษ สิ่งที่หลายคนทำคืออัปเกรดชีวิตทันที เปลี่ยนโทรศัพท์ ซื้อรองเท้าคู่ใหม่ กินร้านแพงขึ้น ผ่อนอะไรสักอย่างเพิ่ม แล้วพอสิ้นเดือนก็มานั่งสงสัยว่าเงินหายไปไหนหมด แต่คนที่มีเงินเก็บตลอดชีวิตเขาไม่ทำแบบนั้น เขาเลือกหยุดค่าใช้จ่ายก่อนที่มันจะโตเร็วกว่ารายได้ เขาเข้าใจว่าถ้าอยากมั่นคงต้องให้ชีวิตเรียบง่ายกว่ารายได้เสมอ นิสัยสำคัญของคนกลุ่มนี้คือ เขารู้เพดานค่าใช้จ่ายของตัวเอง เขาไม่ซื้อของตามอารมณ์ แต่ซื้อเพราะจำเป็น เขาไม่ผ่อนของฟุ่มเฟือยที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น เขาคิดก่อนว่าของชิ้นนี้จะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นในระยะยาวไหม เมื่อรายได้โตขึ้น เขาอาจยกระดับชีวิตขึ้นบ้าง แต่ไม่เกินกรอบ เพราะเขารู้ว่าชีวิตที่ใช้ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของรายได้ คือชีวิตที่ความเครียดตามมาติดๆ แต่ชีวิตที่ใช้แค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ คือชีวิตที่เงินเหลือเสมอ และในระยะยาว กฎข้อนี้ชัดมาก รายได้เท่ากับค่าใช้จ่าย คือเงินเก็บ รายได้เท่ากับค่าใช้จ่าย คือที่เดิมไม่โต รายได้น้อยกว่าค่าใช้จ่าย คือหนี้สินพอกพูน คนมีวินัยจะยอมตัดค่าใช้จ่ายบางอย่างเพื่อเพิ่มความมั่นคงในอนาคต เพราะเขาเข้าใจว่าความสุขจากการซื้อของอยู่ได้แค่ไม่กี่วัน แต่ความสุขจากเงินเก็บอยู่กับเราไปทั้งชีวิต สรุปง่ายๆ คือ ถ้าคุณอยากมีเงินเก็บ คุณต้องให้ชีวิตถูกลงกว่ารายได้ ไม่ใช่รอให้รายได้สูงพอสำหรับไลฟ์สไตล์ที่อยากได้ นี่คือนิสัยที่ดูธรรมดา แต่พลังที่สุดครับ
นิสัยที่ สาม มีงบประมาณชีวิต คนจำนวนมากไม่ได้จนเพราะรายได้น้อย แต่จนเพราะไม่รู้ว่าเงินตัวเองไหลไปไหนบ้าง เงินเดือนเข้ามาเท่าไหร่ก็ใช้ไปเรื่อยๆ ใช้ตามอารมณ์ ใช้ตามความอยาก กว่าจะรู้ตัว สิ้นเดือนก็เหลือเงินแค่หลักสิบหรือหลักร้อย และปัญหานี้จะเกิดซ้ำไปเรื่อยๆ ตราบใดที่ชีวิตไม่มีงบประมาณ แต่คนที่มีเงินเก็บตลอดชีวิตเขามีนิสัยตรงกันอย่างหนึ่งคือ เขารู้เสมอว่าเงินทุกบาทมีหน้าที่อะไร พวกเขาแบ่งรายได้อย่างชัดเจน เช่น ส่วนสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น ส่วนสำหรับความสุข ส่วนสำหรับเก็บ ส่วนสำหรับเหตุฉุกเฉิน จะใช้ก็ใช้ได้ แต่ต้องอยู่ในกรอบไม่เกินงบที่กำหนดไว้ เพราะเขารู้ว่าการใช้เงินแบบไม่มีกรอบเท่ากับเงินหายแบบไม่รู้ตัว งบประมาณชีวิตทำให้พวกเขามองภาพรวมชัดเจน เดือนนี้ค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เงินเหลือเท่าไหร่ สามารถซื้อตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน และมีเงินสำรองพอรับเหตุการณ์ไม่คาดฝันหรือเปล่า ที่สำคัญ คนมีงบประมาณไม่ได้เป็นคนตระหนี่ แต่เป็นคนที่มีแผน แผนนี้ช่วยให้เขาใช้เงินได้อย่างสบายใจ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะใช้เกิน และสุดท้ายทำให้เงินเหลือโดยอัตโนมัติ เพราะลองคิดดู ถ้าคุณไม่คุมงบ มีเท่าไหร่ก็จะไหลออก แต่ถ้าคุณคุมงบ แม้รายได้เท่าเดิม เงินก็จะเหลือมากขึ้นเรื่อยๆ ระบบงบประมาณไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลข แต่มันคือวินัยที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นคนที่มีเงินเก็บ และเมื่อคุณเริ่มทำสักเดือนสองเดือน คุณจะรู้เลยว่าชีวิตที่มีงบ สบายใจกว่า ชัดเจนกว่า และมั่นคงกว่ามาก
นิสัยที่ สี่ สร้างรายได้เสริมเสมอ หนึ่งในความแตกต่างที่ชัดที่สุดระหว่างคนที่มีเงินเก็บกับคนที่เงินไม่เคยพอ คือทัศนคติเกี่ยวกับรายได้ คนส่วนใหญ่จะมองว่ารายได้ประจำคือรายได้หลัก และมักหวังให้เงินเดือนขึ้นเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น แต่คนที่มีเงินเก็บตลอดชีวิต เขาไม่รอให้เงินเดือนขึ้น เขาเพิ่มรายได้ด้วยตัวเอง เขารู้ว่ารายได้เสริมไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ไม่จำเป็นต้องเหนื่อยหนัก และไม่จำเป็นต้องเป็นงานใหญ่โต ขอแค่เริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ ที่ทำได้จริง เช่น ขายของออนไลน์ รับงานพาร์ทไทม์ทำของกินง่าย ๆ ขาย รับรีวิว รับตัดต่อ รับพิมพ์งาน ปลูกผักขายในหมู่บ้าน หรือใช้ทักษะที่ตัวเองถนัดสร้างรายได้ในเวลาว่าง รายได้เสริมเดือนละ ห้าร้อยถึงสามพัน บาท อาจดูน้อยในช่วงแรก แต่ถ้าคุณเก็บทั้งหมดไว้ รายได้นี้จะกลายเป็นเงินก้อนที่คนส่วนใหญ่ไม่มี
หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อปี สาม ปีเท่ากับ ห้าหมื่นสี่พัน บาท ห้า ปีเท่ากับ เก้าหมื่น บาท ทั้งหมดเกิดจากงานเล็กๆ ที่หลายคนมองข้าม แต่คนมีวินัยกลับมองเป็นโอกาส สิ่งสำคัญคือคนมีเงินเก็บรู้ว่า รายได้เสริมคือเกราะป้องกันความเสี่ยงในชีวิต ถ้าวันหนึ่งงานประจำมีปัญหา รายได้ลด หรือต้องหยุดงาน รายได้เสริมจะคอยประคองชีวิตไว้ไม่ให้ตกหลุมหนี้ ที่สำคัญกว่านั้นคือ รายได้เสริมทำให้เขาไม่รู้สึกว่าต้องใช้เงินประจำเดือนให้หมด เพราะเขารู้ว่าชีวิตยังมีเงินเข้ามาอีกทางหนึ่ง และนี่แหละที่ทำให้เงินเก็บเพิ่มขึ้นเร็วกว่าเดิมหลายเท่าครับ คนไม่มีเงินเก็บจะพูดว่า ไม่มีเวลา ไม่มีโอกาส แต่คนมีเงินเก็บจะถามว่า ถ้าลองเริ่มจากสิ่งเล็กที่สุดได้ จะเป็นอะไรไป เมื่อคุณเริ่มสร้างรายได้เสริมแม้เพียงเล็กน้อย คุณจะค้นพบว่านิสัยนี้คือคันโยกสำคัญที่ทำให้ชีวิตมั่นคงขึ้นแบบก้าวกระโดดครับ นิสัยที่ ห้า ลงทุนต่อเนื่องแม้จะเริ่มน้อย คนที่มีเงินเก็บตลอดชีวิตไม่ได้แค่เก็บเงิน แต่พวกเขาทำให้เงินทำงานแทนตนเอง นี่คือนิสัยสำคัญที่สุดที่แยกคนมีฐานะมั่นคง ออกจากคนที่ต้องทำงานตลอดชีวิตแบบไม่มีวันหยุด หลายคนคิดว่าการลงทุนต้องเริ่มจากเงินเยอะ ต้องมีความรู้เยอะ หรือมีเวลาติดตามตลาด แต่ความจริงคือ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการเริ่มตั้งแต่วันนี้เท่าที่ทำได้ แม้จะเริ่มเพียงเดือนละ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาท ก็ยังมีพลังมากกว่าการไม่เริ่มเลย คนมีวินัยการเงินเข้าใจสิ่งหนึ่งว่า เงินที่อยู่นิ่งจะด้อยค่าลงทุกปี แต่เงินที่ถูกลงทุนจะเติบโตแม้วันหนึ่งคุณไม่ทำงานแล้ว พวกเขาเลือกสินทรัพย์ที่เหมาะกับตัวเองเช่น กองทุนรวม หุ้นปันผล พันธบัตรรัฐบาล กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ พี วี ดี เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ทองคำทยอยซื้อ หรือการลงทุนเล็กๆที่เข้าใจและควบคุมความเสี่ยงได้ สิ่งสำคัญไม่ใช่ผลตอบแทนสูงสุด แต่คือความสม่ำเสมอสูงสุด เพราะพลังที่แท้จริงของการลงทุนคือ ดอกเบี้ยทบต้น เงินเล็กๆที่ใส่เข้าไปทุกเดือนจะเริ่มโตเองแบบอัตโนมัติ และเมื่อเวลาผ่านไป ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี ตัวเลขจะใหญ่จนหลายคนแทบไม่เชื่อว่าเริ่มจากเงินหลักร้อยเท่านั้น ตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณลงทุนเพียง หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ได้ผลตอบแทนเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี สิบ ปี เท่ากับประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ยี่สิบ ปี เท่ากับประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท สามสิบ ปี เท่ากับประมาณ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นี่คือเงินที่เติบโตจากเวลาและวินัย ไม่ใช่โชค ไม่ใช่ความเสี่ยงสูง คนที่มีเงินเก็บตลอดชีวิต ไม่ใช่คนที่ลงทุนทีเดียวแล้วรวย แต่คือคนที่เติมเงินเข้าไปเป็นนิสัยต่อเนื่องทุกเดือน แม้วันที่รายได้ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย เพราะพวกเขารู้ว่า การเก็บเงินทำให้มีอนาคต แต่การลงทุนทำให้อนาคตมั่นคงขึ้นหลายเท่า สุดท้ายแล้ว ความมั่นคงทางการเงินไม่ได้เกิดขึ้นเพราะรายได้สูง ไม่ได้เกิดเพราะโชคดี และไม่ได้เกิดเพราะใครมาช่วยเหลือเรา แต่มันเกิดขึ้นจากนิสัยเล็กๆ ที่เราทำซ้ำทุกวันโดยไม่ยอมแพ้ ห้า นิสัยในคลิปนี้ ออมก่อนใช้ ใช้ให้น้อยกว่ารายได้ มีงบประมาณชีวิต สร้างรายได้เสริม และลงทุนต่อเนื่อง อาจดูเป็นเรื่องธรรมดา แต่เมื่อรวมกันมันคือรากฐานของคนที่มีเงินเก็บตลอดชีวิต โดยไม่ต้องใช้ชีวิตทรมาน หลายคนเสียเวลาเป็นปีๆ เพื่อหาวิธีรวยเร็ว แต่คนที่มั่นคงจริง ๆ เลือกใช้เวลาวันละนิด เดือนละหน่อย เพื่อสร้างชีวิตที่ไม่ต้องกลับไปล้มเหลวเหมือนเดิมอีก และสิ่งที่สวยที่สุดคือ คุณไม่ต้องรอให้มีรายได้มาก ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องรอให้หนี้หมด คุณแค่เริ่มจากหนึ่งนิสัยง่าย ๆ ทำวันนี้ ทำพรุ่งนี้ ทำต่อเนื่อง อีกหนึ่งปีคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลง อีกห้าปีคุณจะขอบคุณตัวเอง และอีกสิบปีคุณจะรู้ว่าการเริ่มต้นเล็กๆ วันนี้คือของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณให้ตัวเอง เพราะอนาคตที่มั่นคงไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากนิสัยที่คุณสร้างเอง ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ และอยากได้แรงบันดาลใจด้านการเงิน การออม และการใช้ชีวิตพอเพียง อย่าลืมกดติดตาม และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ